สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำเค้กเยอรมันอีกตัวหนึ่งนะคะ มีชื่อว่า Bienenstich หรือเรียกตรงๆเป็นภาษาไทยว่าเค้กผึ้งต่อยนั่นเองค่ะ เค้กตัวนี้นะคะ รสชาติหอมอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำตัวเค้กกันนะคะ ใช้นมแล้วก็ยีสต์แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นก็พักไว้ประมาณ 5 นาทีให้ยีสต์ทำงาน และเราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ ใส่ลงไปในแป้งเลย จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วเติมไข่ลงไป 1 ฟองค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็เติมกลิ่นวานิลาไปนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็เติมยีสต์แล้วก็นมที่เราเตรียมผสมไว้ก่อนหน้านี้ ลงไปเลย ทีนี้เราก็จะใช้มือนวดนะคะ นวดไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้เราก็จะมาเติมเนยละลายที่เราเตรียมไว้นะคะ ตัวเนยเนี่ยห้ามร้อนนะคะ ต้องเป็นเนยละลายที่วางไว้ให้เย็นแล้ว จากนั้นก็นวดไปเลยค่ะ จนเนื้อแป้งของเค้กนะคะ เนียนแล้วก็ไม่ติดมือค่ะ อันนี้จะใช้เวลานวดประมาณ 10 นาทีนะคะ แต่ถ้าเกิดมีเครื่องเนี่ยก็ประมาณ 5 นาทีก็น่าจะได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำแป้งไปพักประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงแล้วแต่อากาศนะคะ ให้แป้งขึ้นเป็น 2 เท่า ในระหว่างพักแป้งนะคะ เราก็จะมาเตรียมตัวอัลมอนด์ที่จะราดบนตัวเค้กค่ะ ก็จะใช้นม เนย น้ำตาลทราย เกลือแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ต้มให้ทุกอย่างละลายแล้วก็เติมอัลมอนด์สไลด์ลงไป ทีนี้เรามาต่อเลยค่ะ หลังจาก 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ไล่ลมบนแป้งออกให้หมด จากนั้นก็เอาแป้งเนี่ยไปใส่ในพิมพ์เค้กค่ะ พยายามเกลี่ยให้เท่ากับขนาดพิมพ์เค้กเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ สำหรับในคลิปเราจะใช้แบบ 20 เซนติเมตรนะคะ แต่มีความรู้สึกว่ามันเล็กเกินไป ถ้าเกิดเพื่อนๆมี 24 หรือ 26 เซนติเมตร จะทำให้เค้กสวยกว่านี้ค่ะ ทีนี้เราก็ราดเลยนะคะ แอลมอนด์ที่เราเตรียมไว้ต้องตั้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เพื่อนๆห้ามร้อนเป็นอันขาด เพราะว่าจะทำให้ยีสต์ตายนะคะ พอราดจนทั่วแล้วเราก็พักแป้งอีกประมาณ 15-20 นาทีค่ะ แล้วก็เอาไปอบในเตาอบไฟ 190 องศาไฟบนล่าง 20-25 นาทีนะคะ ในระหว่างที่อบนะคะ เราก็มาเตรียมไส้เลยค่ะ ใช้นม น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด กลิ่นวานิลา แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ เราก็จะมาผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตั้งไฟประมาณกลางๆ แล้วก็คนตลอดเวลาจนเนื้อข้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาออกจากเตา ใช้พลาสติกคลุมไว้นะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาเค้กออกมาจากเตาอบนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นจากนั้นก็นำมาตัดเป็น2ชิ้นแบบนี้ค่ะ ส่วนชิ้นด้านบนนะคะ เราก็จะมาตัดเป็นชิ้นเค้กไว้ก่อนเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาวางไว้ทั้งชิ้นแล้วก็ไม่ตัดนะคะ มันจะทำให้เวลาเราตัดเค้กเนี่ย ไส้เค้กมันก็จะปลิ้นออกมา ก็คือทำแบบนี้จะสะดวกกว่าค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีพิมพ์ขนาด 24 หรือ 26 นะคะ จะทำให้เค้กเนี่ยแบนกว่านี้แล้วก็สวยกว่านี้นะคะ แต่อันนี้เรามีแค่พิมพ์เล็กๆเท่านั้น ทีนี้เรามาเตรียมไส้ต่อเลย เอาวิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง ถ้าเกิดว่ามีตัวที่ทำให้ครีมตั้งยอดเนี่ยก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ ตีให้ตั้งยอดค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาวานิลาพุดดิ้งที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ มาตีให้เนื้อเนียนด้วยค่ะ เวลาผสมจะได้ผสมง่ายๆนะคะ ได้เนื้อแบบนี้ แล้วก็ใช้ช้อนเนี่ยตักผสมทีละช้อนค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องตีแบบนี้เลย พยายามทยอยใส่ทีละช้อนนะคะ ผสมกันจนหมดแบบนี้แล้ว ทีนี้เรามา ขึ้นรูปเค้กกันเลยค่ะ ใช้ขอบพิมพ์เค้กนะคะ แบบนี้ แล้วก็เอาชิ้นข้างล่างเนี่ยวางลงไปเลย จากนั้นก็ใส่ ครีมวานิลาลงไป แล้วก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้เรียบแล้วก็เอา ตัวเค้ก ชิ้นด้านบนนะคะ ที่เราตัดแบ่งชิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียงลงไปเลยค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอเราวางเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาพลาสติกคลุมไว้นะคะ จะได้ไม่แห้ง แล้วเราก็เอาตัวเค้กเนี่ยไปแช่เย็นอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นำมารับประทานได้เลย เอาออกมาจากพิมพ์นะคะ อันนี้ก็ เนื้อครีมก็จะปลิ้นออกนิดนึง เพราะว่า ตัวพิมพ์เค้กของเราเนี่ยเราไม่มีแบบที่ปรับขนาดขอบได้นะคะ ก็ทำให้สวยงามโดยการปาดครีมนิดนึง ทีนี้เรามาดู เวลาตัดเค้กกันเลยค่ะ ก็จะง่ายแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราตัดตัวเค้กด้านบนแล้วเรียบร้อยเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย